สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาชมที่ดินแปลงเล็กทำเลดีนะคะ พิกัดอยู่ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ขนาดของที่ดินคือ สามร้อย ตารางวาหรือ สาม งานนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลงเลยหนึ่งล้านหกแสนบาท ราคาเนี้ยเจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะคะ แล้วก็ตัวที่ดินของเราติดถนนลาดยางนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับตัวที่ว่าการอำเภอบ้านนาเนาะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตัวที่ดินของเราจะอยู่ด้านขวามือของเหล่งนะคะ ที่ด้านหน้ามีรั้วลวดหนามไว้นะคะ อันนี้ก็รั้วนะคะ สุดขอบรั้วนะคะ ด้านโน้นนะคะ จนถึงรั้วด้านเนี้ยหน้ากว้างประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ แนวยาวประมาณ สี่สิบ เมตรเนาะ เป็นที่ดินถมแล้ว ถมสูงกว่าถนนลาดยางนะคะ อันนี้คือถนนลาดยาง อันนี้ถมสูงกว่าตัวที่ดินของเรานะคะ ถ้าหันหน้าออกถนนลาดยางเนี่ยจะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ตัวความสูงจากระดับน้ำทะเลก็คือ สิบ เมตรเนาะ ถนนตรงนี้นะคะ จะมาจากตัวหลังหลังที่ว่าการอำเภอบ้านนานะคะ เนี่ยเลี้ยวเข้ามาเนี่ยประมาณสัก สามร้อย เมตรก็ถึงที่ดินของเรานะคะ แล้วก็ถ้าวิ่งออกไปเลยนะคะ สุดถนนเส้นนี้จะไปทะลุตำบลบ้านพริกนะคะ ออกตรงวัดเอกฉัตรนะคะ วัดจุฬาภรณ์ที่มีซุ้มไม้ไผ่สามารถออกได้เลย หรือจะออกถนนเส้นสี่เลนป่ายาง สามสาม นะคะ แล้วก็ไปออกตลาดต้นไม้คลองสิบห้าก็สามารถออกไปได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเดินทางสะดวกเนาะ ไฟฟ้ามีนะคะ นี่มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านตลอดทางเลย แล้วก็ที่แปลงนี้เจ้าของขอไฟฟ้าชั่วคราวไว้แล้วนะ ก็สามารถมาใช้ได้เลยเนาะ ที่ดินถมเรียบร้อยเนาะ ก็ปลูกผลไม้บ้างนิดหน่อยนะคะ มีมะม่วงมะขามนะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ ที่เขาปลูกไว้ด้านหน้าก็มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ได้ร่มต้นไม้ใหญ่ มีศาลาแถมไว้ให้นะคะ นี่ตัวที่ดินของเรานะคะ มีกระท้อนขนุนนะคะ เหมาะสำหรับคนที่หาที่ปลูกบ้านนะคะ เดินทางสะดวกเนาะ ที่ไม่เปลี่ยว ที่ติดถนนนะคะ ที่แปลงนี้ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีงบประมาณ หนึ่งล้านกว่าๆเนาะ ด้านหลังเขาก็ทำรั้วไว้นะคะ แล้วก็บ่อน้ำเนี่ยก็เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ด้านหลังจะได้วิวนานะคะ วิวทุ่งนาเนาะ เขาทำนาข้าวไว้ สวยงามเลย ผลไม้ก็โตแล้วนะคะ ให้ผลผลิตได้ละ ต้นแค่นี้ก็ให้ผลผลิต มะม่วงก็ให้ผลผลิตได้เนาะ ไผ่ด้วยนะคะ นี่ ไม่เปลี่ยวนะคะ มีรถวิ่งตลอดเลย ตรงนี้นะคะ พิกัดใกล้ๆเลยนะคะ ก็เอาที่ว่าการอำเภอบ้านนาเนาะ หลัง หลังอำเภอ ห่างจากอำเภอประมาณ สี่ กิโลนะคะ ห่างจากตลาดสดนะคะ ประมาณ สี่ กิโล ห่างจากโรงพยาบาลบ้านนาประมาณ สี่ กิโล ห่างจากตัวเมืองนครนายกนะคะ จะเป็นโรงพยาบาลโลตัสนะคะ ในเมืองนครนายกเนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเนาะ นี่ก็เดินทางสะดวกเนาะ เผื่อใครหาที่แปลงไม่ใหญ่นะคะ แปลงนี้ก็ตอบโจทย์เนาะ ไม่เปลี่ยว ก็พร้อมปลูกบ้านได้เลยนะคะ เจ้าของเขามีความจำเป็นเนาะ ที่แรกเจ้าของเขาจะปลูกบ้านเลยละค่ะ แต่ตอนนี้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะคะ เพราะว่า ต้องส่งลูกเรียนนะคะ ก็เลยจะต้องขายที่ดินแปลงนี้ไปเนาะ โฉนดครุฑแดง นสสี่จนะคะ พร้อมโอนเลย ขนาด สามร้อย ตารางวา หนึ่งล้านหกแสนบาทนะคะ ราคารวมโอนรวมภาษีนะคะ หากลูกค้าสนใจที่ดินนะคะ สามารถโทรหาเหล่งนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ดแปดเก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยเนาะ ราคานี้นะคะ เป็นราคาตามที่เจ้าของขายเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจอยากต่อรองนะคะ ก็สามารถต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะคะ เหล่งไม่ได้บวกราคาไม่มีการเทิร์นราคานะคะ ราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ หากลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะ เหล่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ